ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับช่อง Mind K Channel อีกรอบหนึ่งซึ่งวันนี้ ผมจะมาทำ Q&A ฉลอง 100,000 Subscribe นะครับผม พี่ได้เป็นแชมป์ beatbox จริงๆไหมครับก็ไม่นะครับผมอย่างที่ผมพูดในคลิปไปหลายๆคลิปนะครับว่าตัวผมแชมป์ beatbox แชมป์ beatbox ก็ต้องดูความหมายก่อนนะครับว่าที่ผมพูดว่าแชมป์ beatbox เนี่ยมันแบบคือผมชื่อแชมป์อยู่แล้วแล้วผมก็ beatbox ก็กลายเป็นแชมป์ beatbox อธิบายคลิปนี้ก็คือไม่ได้เป็นแชมป์ beatbox นะครับผมก็พยายามอย่าเอาไปตีความหมายกันมั่วนะครับผมก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อ จริงชื่อกสิลิศนิมิตอักษรกุลนะครับชื่อเล่นชื่อแชมป์ครับผมปัจจุบันอายุ18นะครับ เป็น คนจีนครึ่งไทยนะครับแล้วก็มาต่อด้วยคำถาม Q&A เลยกันดีกว่านะครับผมก็ประมาณว่า Q&A คำถามที่ผมคัดมาเนี่ยก็จะคัดมาในจากคือใน Facebook นะครับผมในที่ว่าผมได้ตั้งโพสต์ฉลอง 100,000 Subscribe Q&A นะครับผมแล้วก็ในแถบชุมชนของ YouTube นะครับผมจะเอาคำถาม Q&A มาจากใน 2 อย่างนี้นะครับผมในเฟซแล้วก็ใน YouTube นะครับผมที่ผมได้ตั้งโพสต์ไว้ส่วนคนที่ไม่ได้ถามในโพสต์ที่ผมตั้งไว้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ถามอีกรอบก็ได้นะครับผมมาคำถามแรกเลยนะครับผมพี่อายุเท่าไหร่ครับแล้วอยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่ติดตาม 100,000 Subscribe ครับผมก็ ผมปีนี้อายุ 18 นะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ติดตามจนถึง 100,000 Subscribe นะครับก็จะตั้งใจจะทำ YouTube ต่อไปเรื่อยๆนะครับพี่มีใครเป็นไอดอลคำถามต่อมาครับพี่มีใครเป็นไอดอลครับผมก็ไอดอลของผมตอนนี้ก็จะเป็นดีโลนะครับผมแชมป์ beatbox ปี 2019 นะครับผมคือปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นไอดอลที่ผมชอบ พี่กินข้าวยังครับ ตอนนี้เหรอครับตอนนี้กินแล้วนะครับผมพี่เคยมีแฟนไหมครับเคยมีแต่แบบว่าคุยกันแบบว่าไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับผมพี่ beatbox ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับก็ beatbox ตั้งแต่อายุ 12 ครับผมพี่ได้กำลังใจอะไรในการทำ beatbox ครับ เราเห็น beatbox แวบแรกนี่คือว่าเราชอบเลยก็คือว่ามันเหมือนเป็นแบบสไตล์ของเราเลยที่เราแบบ เห็นเขาทำแล้วเราอยากจะทำได้เหมือนเขาแล้วก็แบบมีกำลังใจในการฝึกเลย ก็คือเป็นคนด้วยชอบ beatbox มากเลยครับผมชอบตั้งแต่แว็บแรกที่เห็นเลยนะครับผมก็แล้วก็หากำลังใจด้วยการจากไอดอลดูเขาแข่ง beatbox หรือว่าเขาโชว์ beatbox อะไรเนี่ยก็เราก็หาดูไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นเหมือนเขานะครับผมก็เลยมีกำลังใจตลอดอยากเป็นเหมือนเขาอะไรอย่างนี้พี่คิดคำถามต่อมานะครับผมพี่คิดยังไงกับการเติบโตเร็วของช่องก็มันเติบโตช่องของผมเนี่ยมันเติบโตเร็วก็จริงแต่มันก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะครับผมที่ว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นการฝึก beatbox การทำเสียงใหม่ๆการหาเสียงใหม่ๆเพื่อมาสอนหรืออะไรนะครับผมก็ต้องใช้ความพยายามก็ต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ช่วยกันติดตามนะครับคำถามต่อมานะครับผมจาก น้องอภิสิทธิ์นะครับเคยไปแข่งกับใครไหมครับหรือว่าในดิสหรือหน้างานก็ได้ครับเคยแข่งกับใครไหมครับในดิสหรือหน้างานก็ได้ครับก็คำถามนี้ขอตอบก่อนนะครับผมว่าถ้าเป็นหน้างานเนี่ยเคยแข่ง ตอนสมัยแบบสมัยนู่นเลยเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับผม Seven to Smoke นะครับผมเป็นของ Beatbox Club Thailand แต่ตอนเนี้ยก็ไม่ได้แข่งนะครับผมเลิกเดินทางสายแข่งแล้วเราก็มา มีแบบว่าแข่งออนไลน์บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพราะเราตั้งใจว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นสาย entertaining นะครับผมไม่ได้แบบสายแข่งจะต้องไปเข้มงวดอะไรขนาดนั้นนะครับผมคำถามต่อมานะครับผมพี่เคยโดนคนรอบข้างอคติไหมเหมือนแบบไร้สาระไร้สาระอะทำเพื่ออะไรเดี๋ยวปากเบี้ยวหลอกประมาณนี้ อันนี้จะโดนทุกคนครับผมเพราะว่า beatbox เนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่ามันจะต้องมีอาจจะมีเสียงบางเสียงที่ปากเบี้ยวคือเสียง lip roll อะไรอย่างนี้เนาะมันคือมันมีอยู่แล้วบางทีคนรอบข้างมันอาจจะมองงั้นมันมีครับคนที่แบบคนรอบข้างมองอะไรอย่างนั้น แต่ถ้าเมื่อเขาได้แบบรู้จริง ๆ แล้วว่า beatbox ในตอนเนี้ยในระดับของต่างประเทศหรือระดับสากลเนี่ยเขาให้ความยอมรับกันมากนะครับผมเป็นอะไรที่สร้างสรรค์และเป็นพรสวรรค์จริงๆ ก็อะไรประมาณนี้นะครับผมทำยังไงผมถึงจะ beatbox เก่งเหมือนพี่ครับ ก็ beatbox เนี่ย ขอบอกอีกรอบหนึ่งเลยคือว่า beatbox นี่เป็นถ้าเกิดส่วนตัวผมแล้วนิสัยเวลาการฝึก beatbox หรืออะไรที่ว่าแบบมีติดตัวมาก็คือว่าอย่างแรกเลย ก็สำหรับผมแล้วเวลาเห็นใครเก่งกว่าอะไรเงี้ยแบบเห็นของฝรั่งเก่งกว่า มันก็จะบอกว่ามีกำลังใจในการฝึก อยากจะรัวได้เหมือนคนนี้ อยากจะเบสได้เหมือนคนนี้อะไรก็พยายามเล่นกับฝรั่งบ่อยๆ แม้ว่าใน Discord หรือว่าลองเล่นกับเพื่อนในคนไทยก็ได้นะครับผมเรารู้สึกว่ามันมีอะไรใหม่ๆตลอดเวลาแล้วเราอยากจะฝึกอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเล่นกับฝรั่งมันก็จะดีตรงนี้แหละครับผมเราได้เห็นอะไรใหม่ๆ ได้ศึกษาวิธีใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆนะครับผมเพราะว่าต่างประเทศในการแข่งขันเขาสูงมากเขาก็เลยก็ต้องมีการฝึกฝนอยู่มากตลอดนะครับผมเพราะมีการแข่งกันตลอด Q&A ทำยังไงถึงจะเก่งเหมือนพี่ภายใน1ปีครับก็ถ้าอยากจะเก่งเหมือนพี่ภายใน1ปีนะครับผมก็ไม่ยากครับผม ส่วนมากเป็นถ้าเป็นโน้ตของพี่ที่เล่นก็คือจะมีเสียงเป็น K snare เป็นหลักๆนะครับผมที่ว่าได้ใช้บ่อยๆ ก็ทำ K snare ให้ได้นะครับผมแล้วก็ประยุกต์ไป combo หลายๆ combo อะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปแยกขึ้นมาในการสอนทำรัวทำอะไรนะครับมีแฟนหรือยังไม่มีนะครับผม แล้วก็พี่แนะนำที่แข่ง beatbox ในไทยหน่อยอยากไปแข่งครับ ก็ในไทยนี้สามารถติดตามในกลุ่มได้นะครับผมกลุ่ม beatbox นะครับผมพี่เริ่มฝึกเสียงอะไรเสียงแรกครับผมก็ส่วนตัวเสียงแรกก็คือทุกคนก็ต้องฝึกกระเดื่องอยู่แล้วส่วนใน YouTube นี่ก็จะเป็นในแถบชุมชนนะครับผมที่ผมได้เขียนไว้นะผมจะมาจากในนี้แล้วก็จะไม่เอาคำถามซ้ำแล้วก็มาคำถามแรกของ YouTube เลยนะครับผมก็คำถามจากคุณกรอบแบ็คฮาร์ดนะครับผมชอบผู้หญิงแบบไหนคะ มีคะด้วยนะโอเคชอบผู้หญิงแบบไหนเหรอ ชอบผู้หญิงเก่งนะครับผมมีความสามารถมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับผม แล้วก็เป็นคนดีครับคำถามต่อมาพี่แข่งรายการไหนเหรอผมอยากดูก็ไม่ได้แข่งรายการนะครับผมส่วนมากก็จะทำ YouTube แล้วก็แข่งใน Discord แบบเล่นๆนะครับไม่ได้แข่งจริงจังแบบว่าจะต้องเอาที่หนึ่งอะไรไม่ใช่นะครับผมก็อันนี้ขอบอกเลยนะครับผมถามต่อมาทำไมคิดที่จะเริ่มฝึกการ beatbox คะมีแรงบันดาลมาจากแรงบันดาลใจมาจากอะไรก็แรงบันดาลใจก็มาจากคืออย่างแรกเลยเราชอบ beatbox อยู่แล้วแล้วก็คราวนี้เราเห็น ฝรั่งเขาทำแนว musical หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ ยิ่งทำให้เราอยากทำได้อย่างเงี้ยมันก็เลย คือมันเป็นความรู้สึกว่าเราอยากทำได้เหมือนเขาเราต้องทำให้ได้เหมือนเขาเพราะว่า beatbox เนี่ย มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่เราสามารถทำเสียงดนตรีออกจากปากได้แค่คิดมันก็เท่แล้วอะสามารถทำเสียงดนตรีออกจากปากได้เฮ้ยถ้าเราไปออกงานที่ไหนหรือว่าเราไปโชว์ใครเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพกอะไรไปเลยนะ เหมือนเราจะไปเล่นเปียโนเราก็ต้องพกเปียโนไปจะไปเล่นกลองเราก็ต้องพกกลองไปแต่นี่ไม่ใช่ beatbox beatbox มันสามารถทำได้ทุกที่แค่เอาปากไปเอง มัน นั่นแหละคำถามต่อมานะครับผมคำถามนี้ก็อยากจะบอกหลายคนมากครับผมเขาถามมาว่าใครเป็นคนสอนพี่ beatbox ก็ ถ้าเกิดนับช่วงแรกๆที่ผมฝึกแล้วมาถึงจุดนี้ได้ส่วนมากจะเป็นความพยายามในการฝึกจาก YouTube นะครับผม พี่อายุเท่าไหร่และเริ่ม beatbox ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อายุ ตอนนี้อายุ18นะครับผมก็ฝึก beatbox ตอนอายุ10 12อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำถาม Q&A นะครับผมส่วนคำถามอื่นๆอะไรที่ว่าอยากจะถามเข้ามาอีกก็สามารถถามใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับผมก็จะมาเม้นบอกให้นะครับก็สำหรับคนที่ฝึก beatbox อยู่นะครับผมสู้ๆนะครับผมก็ beatbox นี้เป็นเรื่องที่ว่าทุกคนสามารถทำได้นะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมก็รักนะครับ